เงินสำรองฉุกเฉินคืออะไร เงินสำรองฉุกเฉิน คือ เงินที่เก็บไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน หรือการออมเพื่อสำรองฉุกเฉิน กรณีที่ไม่สามารถวางแผนล่วงหน้าได้ เช่น ตกงาน อุบัติเหตุ เจ็บป่วย ซ่อมแซมบ้าน รถ ค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่ไม่คาดคิด โดยเงินสำรองฉุกเฉิน ควรเก็บไว้ในที่ที่มีสภาพคล่องสูง เบิกถอนได้ทันที เช่น บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ บัญชีเงินฝากประจำ กองทุนรวมตลาดเงิน เป็นต้น เพื่อให้สามารถถอนออกมาใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน หรือเร่งด่วนได้โดยง่ายนั่นเอง เมื่อทำงานมาได้ระยะหนึ่งที่สามารถเริ่มเก็บเงินได้แล้ว เงินเก็บก้อนสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม คือ เงินสำรองฉุกเฉิน ซึ่งอันที่จริงเงินส่วนนี้ก็คือเงินที่เก็บออมเงินไว้เพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่าง เช่น การซื้อบ้าน แต่สำหรับเงินสำรองฉุกเฉินนี้เก็บเพื่อเป็นเงินก้อนไว้ใช้ในยามจำเป็นจริง ๆ เช่น คุณอาจจะตกงานและขาดรายได้ หรือเกิดเจ็บป่วยกระทันหันต้องรักษาตัว เป็นต้น สรุปให้เข้าใจง่ายๆ เงินสำรองฉุกเฉิน เปรียบเสมือน เข็มขัดนิรภัยทางการเงิน เป็นเงินออมที่เก็บไว้สำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เพื่อช่วยให้คุณผ่านพ้นวิกฤตโดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินนั่นเอง